ทดสอบเครื่องสามระบบนะครับ เล่นจากฮาร์ดดิสก์ เล่นจากแผ่น แล้วก็เล่นจาก ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวผม test แผ่นก่อนนะครับ ถ้าใส่แผ่นเกมเข้าไปนะครับ เครื่องมันจะอ่านจากแผ่นก่อนนะครับ อันนี้คือเล่นจากแผ่นนะครับ ก็จะเข้าเกมตามปกตินะครับ ถ้าเล่นจาก จากฮาร์ดดิสก์กับ ยู เอส บี ไม่ต้องใส่แผ่นนะครับ ไม่งั้นมันจะเข้าไปที่แผ่น เอาแผ่นออกนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องใหม่ ก็เปิดเครื่องเลยนะครับ ไม่ต้องใส่แผ่นมันจะบูตเข้าไปที่ฮาร์ดดิสก์กับ ยู เอส บี นะครับ มันก็จะขึ้นรายชื่อเกมนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเกมที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์นะครับ ถ้าเรากดมาทางทางซ้ายนะครับ อันนี้ อันนี้คือเกมที่อยู่ใน ยู เอส บี นะครับ ก็เลือกไปที่ชื่อเกมนะครับ ไม่มีอะไรมาก เข้าเกมกดวงกลมนะครับ ปุ่ม ปุ่ม โอ ก็จะเข้าเกม มันจะโหลดไวนะครับ ไวกว่าแผ่น เออ
By defeating Ares, Kratos, the once mortal warrior, became the new god of
นะครับก็ เข้าเกมตามปกติครับผม
However, Kratos soon found himself alone on Olympus, shunned by his fellow gods. But Kratos had no need for the love of petty gods. He had found a new family in the warriors of Sparta, gaining solace from his past and calling to battle.
My lord, Kratos! Another city is